นะฮะ ใครจะพอจะมีน้ำให้สัก3 แกลลอนไหมฮะ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผม นะฮะ เป็นไงบ้างครับเม็ดเล่แรกพอไหวนะฮะ ไหวนะครับ ยังไม่เหนื่อยนะฮะ เรามีอีกหลายชุดนะครับฝั่งนี้ยังไม่ลุกเลยนะครับคุณหญิงครับ <laughs> นี่นะเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมานะครับ เอาระหว่างที่ นักร้องร้องเพลงนะครับผมไม่ใช่พักอยู่ก็กรี๊ดได้นะครับผม มีแค่นี้เหรอเสียงเนี่ย ดูดีดูดีดูดีให้เกรด A ไปเลยนะฮะ มา เอานิดเดียวพอเดี๋ยวเราจะสู้กันต่อนะครับ เพลงต่อไปนะครับผมเพลงนี้ นำมาฝากทุกคนนะฮะ เอาดูตั้งใจฟังกันนะฮะหรือว่าจิบน้ำอยู่ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับ นะครับเตวิทเนาะไม่ค่อยพูดเนาะ <laughs> เดี๋ยวลากขึ้นมาร้องเพลงด้วยเลย <laughs> อะไรฮะ รู้จักเหรอกรี๊ดแต่เพลงนี้ เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออาย เจ้าให้เขาหมดใจหมดกายอายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน ครองหักสองคนโลตอนนี้โชคดีเป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรักเอา อายบ่สนน้องก็คือว่าช่วยกันได้ไหมครับผม ว่า บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงนางก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดที่ปานใด เฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องคลองให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ เป็นจังใดนอความหัก ปานถือกับดักหักหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้ โอ้ยส่งเสียงหน่อยแล้ว คำแพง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 กรีดตัวเองหน่อยคำแพง ท่อนต่อไป ร้องได้จัดมานะฮะดังๆนะฮะ ไอ้คงทำได้แค่รอถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง ยอมเจ็บยอมให้หัวใจพังสั่งได้สั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดตัวเองเมื่อยามเหงาเจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่างนั่งเจ้าก็อยู่เทียงนาง เบิ่งเขาย่างผ่านไป ว่าไงแม่ บ่แม่นมาว่าละกะบ่ได้ใจนางว่าแห่ลงดังแต่ตัดใจน้องไว้บ่ได้ เฮ็ดที่ปานใด เฮ็ดที่ปานใดเขาก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ บ่แม่นมาวัด ดัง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  เฮ็ดที่ปานใด เฮ็ดที่ปานใดเจ้าก็บ่หัวซาพร้อมกันนั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง ขอบคุณครับผม นะฮะคำแพง มีใครรู้จักไหมฮะคำแพง โอ้ถ้าไม่มาจากอีสานนี่อีหลาคำแพง อีหลาคำแพงนะฮะ เออฮะ อะไรนะครับโอ้คู่ครองเหรอฮะเดี๋ยวรอจัดข้างหน้าแล้วกัน <laughs> ครับผมก็มาฟังเพลงกันต่อนะฮะ